เอามาเบิ่งคลิปยาวบัดนี้ หลังจากเบิ่งคลิปสั้นแล้วก็มาเบิ่งคลิปยาว มันตอกสั้น มันเฮาสิลอดสองทางเทิงมันบ่ถึง ก็เลยเอาม้วนยาก ก็เลยเฮ็ดทางเทิงลอดหนึ่ง เส้นทางเทิง เส้นทางลุ่มลอดสองคือเก่า เส้น เวลาเฮาบิดเฮาก็บิดเส้นนี้แล้วก็ทางลุ่มนี่ก็ยกขึ้นมาสองเส้นคือเก่า แต่ว่าทางเทิงนี่เส้นเดียว คือเอาเส้นในสุดขึ้นมาคัดไว้คือเก่า คัดสองเส้นนี้ นี่ ครับลงไป ออกมาเป็นแบบนี้ บางคนก็อาจสิเบิ่งคลิปสั้น แต่ว่าบางคนก็อยากเบิ่งคลิปยาวก็รายละเอียดมันสิคลิปยาวนี่เห็นรายละเอียดหลายกว่าคลิปสั้น <coughs> ว่าพื้นคลิปสั้นนี่มันก็ส่ำหนังตัวอย่างนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> คันสิเบิ่งรายละเอียดเบิ่งแบบเรียนรู้อีหลีก็คลิปยาว มีหลายคน เอฟ ซี หลายคนเพิ่นคอมเมนต์มาว่า เจ้าคือม้วนสั้นแท้มันก็เฮ็ดยากซั่นตั่วว่าซั่น <laughs> โอ้ เฮ็ดม้วนสั้นมันเฮ็ดยากอีหลีมันเฮ็ดส่วนสั้น สาเหตุที่เราม้วนสั้นๆจั่งซี้ก็ย้อนว่าตอกเราบ่ยาว ตอกเราบ่ยาว แต่ว่าเราอยากได้กระติบข้าวมันใหญ่แด่จั่งซี้นะ ใหญ่แด่ยาวแด่ ก็เลยพยายามสานให้ได้หลายที่สุด แต่ว่าสิให้มันได้ยาวตื่มกัน ไม้ตอกมันสั้น มันไม้ป้องยาวมันหายากพี่น้องซุมื้อ ว่าพื้นม้วนนี่ แล้วแต่ผู้ถนัด ผู้ถนัดม้วนไปทางซ้ายก็เอาทางซ้าย ผู้ถนัดม้วนทางขวานี่ก็เอาทางขวา ม้วนไปทางซ้ายก็ได้ ทางขวาก็ได้คือกัน แต่ว่าของเฮาแท้ แล้วแต่จังหวะพอเหมาะพอเจาะ ซ้ายหรือขวาก็ได้เบิด ม้วนซ้ายก็ได้ ม้วนขวาก็ได้ มันก็ม้วนเรียงเส้นไปเรียงเส้นไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ใช้เวลาได้จักหน่อย แต่ว่าคันเฮาลอดสองมันสิงามกว่านี้เด้อ อันนี้เฮาลอดหนึ่งนี่เกลียวมันสิน้อย เกลียวมันสิน้อยๆ เฮา เฮา เฮาลอดเส้นทางเทิงนี่ลอดหนึ่ง ปกติมันต้องลอดสอง ลอดสองเส้นนะ ลอดสองมันตอกเฮาจ่งไว้สั้นจั่งซี้ มันบ่อยากถึง มันบุดหวิด มันก็ถึงอยู่ดอก แต่ว่ามันหั้งบุดหวิดเฮ็ดยาก ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นลอดหนึ่ง คันตอกมันเหลือยาวแท้ลอดสอง เกลียวมันสิงามกว่านี้ มันสิเป็นเกลียวงามๆ สีกตอกออกจากกัน จกเอาทั้งลุ่มในสุด มาขึ้นมาขัดไว้ บางเทื่อมันก็บ่คากันนี่ ไม้ตอกก็ได้ ขนาดเฮาว่าเฮาแทกกึ่งกลางใส่ ตอนเฮาก่อ เฮาหักพับตอกแล้วก็เอามาสานแทกใส่กึ่งกลาง ปานนั้นมันยัง <laughs> บ่คากันอยู่ สิให้มันคากันเป๊ะนี่คือสิยาก บ่คาดอก ปกติสิเป็นจั่งซี้ล่ะ มันก็เฮ็ดไป เส้นสั้นเส้นยาวไปสิละ ตอนใกล้เคียงแล้วก็เอา ผู้เบิ่งก็สิเป็นทรงยากๆ ทรงเฮ็ดยากๆหนึ่งดอก เป็นคีนๆตา มันก็ยากๆเด้ เพราะว่าเอากล้องมาบังหน้าไว้ <laughs> เอากล้องมาตั้งกล้องทางหน้า มันก็อยากเฮ็ดยากเด้ เพราะว่าเรากล้องมันบังหน้าเราไว้ บ่อยากอยู่ก็สีดน้ำใส่ไว้ ตอกสั้นเราก็บางเทิงเราก็ลอดเส้นเดียว คันตอกมันเหลือยาวเราก็ลอดสองเส้น แต่ว่าลอดสองเส้นมันสิงามกว่า เกี่ยวมันสิดีกว่า หลานน้อยก็ให้ หลานน้อยหาจังได้สิบกว่ามื้อ หลานอีกผู้หนึ่งที่เคยกวนปู่เวลาปู่ถ่ายทำหั่นได้สามขวบ <laughs> ไปส่งโรงเรียนแล้วมื้อนี้ บัดนี้ผู้น้อยๆได้สิบกว่ามื้อน้องเพิ่นน่ะ ได้ยี่สิบมื้อ ยี่สิบมื้อกับมื้อวานนี่แหละบัดนี้ ดึงมา แล้วเราก็จับยกเส้นนี้ขึ้น ให้มันเหลือสองเส้น แล้วก็เส้นลุ่มขึ้นมา ทับลงไป พับนี้ ว่าเพิ่นม้วนนี่ คันเฮาหัดม้วนใหม่ๆ มันก็สิบ่ค่อยงามดอกพี่น้อง คันเฮาเฮ็ดไปโดนๆ มันลึงมันอันนั้นแล้ว มันก็หังงามเองดอก ว่าเพิ่นม้วนกระติบข้าวนี่ก็ได้ นี่เด้ มันสิเป็นเกลียว เกลียวบ่ เกลียวบ่ใหญ่คือ เกลียวบ่งามคือเฮาลอดสอง ทางเทิงนี่ก็ลอดสอง ทางลุ่มก็ลอดสอง เกลียวสิงาม อันนี้เทิงเทิงลอดหนึ่ง ทางลุ่มลอดสองอยู่ เอา นี่คือม้วนกระติบข้าวเด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดอันกะพี่น้องก็ติดตามต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ สวัสดีครับ